ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ ถ้าอร่อยจริงๆนะครับเราไม่จำเป็นต้องมีเครื่องปรุงมาปรุงเลย มาที่ร้านนี้นะครับ ร้านลุงแหลมโภชนา ไม่ไม่จำเป็นจะต้องปรับปรุง อะไรเลยนะครับเรา น่าภาคภูมิใจรสชาติ ของดั้งเดิมต้องไม่ปรุงครับเห็นไหมครับว่าเครื่องเคียงเนี่ยเราไม่ได้ชิมไม่ไม่เติมไม่อะไรเลยนี้ มาที่นี้ ลุงแหลมโภชนาเนี่ย ขายเป็นเวลานะครับ
มาช้าหมดนะครับ
มาช้าอด
ทำไมไม่ชวนแอมมาด้วยเนี่ย
ครับเนี่ย
แอมไม่ได้มาหลายวันแล้ว
รสชาติ อร่อยมากดูดูความดูน้ำนะครับดูน้ำน้ำต้มยำนะครับปรุงสำเร็จเลยครับ
ถ้าไม่ใช่เสาร์อาทิตย์ ไม่ได้มาหรอก
รับ รับคนละครึ่งด้วย ไทยชนะก็ได้ ทุกโครงการเพื่อ ร่วมโครงการต่างๆของรัฐบาลที่มีอยู่และอนาคตครับ
คนละครึ่งหมดแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับนี่ครับลุงแหลมโภชนาครับติดต่อราคาพิเศษนะเราติดต่อล่วงหน้าเราลดราคา ทำงานอีเวนต์ทั่วไป ติดต่อเบอร์อะไรครับเนี่ย
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดเก้าสอง
เจ็ดเก้าสอง
สองห้าหกสาม
สองห้าหกสาม ศูนย์เก้าสี่เจ็ดเก้าสองสองห้าหกสามโทรมานะครับ แซ่บมากนี่ครับ ลุงแหลมโภชนานะครับ
ได้